คลิปนี้เนี่ยจะอธิบายกระบวนการสร้างฮิสโตแกรมให้นักเรียนเข้าใจอย่างชัดเจนเลย นักเรียนรูปแบบแรกของการสร้างฮิสโตแกรมที่ครูอยากให้นักเรียนดูก็คือการสร้างฮิสโตแกรมแบบไม่จัดกลุ่ม การสร้างฮิสโตแกรมแบบไม่จัดกลุ่มเนี่ยเหมาะกับจำนวนข้อมูลที่มีปริมาณไม่เยอะอ่าแล้วก็ความแตกต่างของข้อมูลค่าที่มากสุดและน้อยสุดเนี่ยไม่ได้แตกต่างกันมาก มาเดี๋ยวเรามาค่อยๆดูในทีละส่วนกัน นักเรียนตัวอย่างข้อนี้เป็นการสอบเก็บคะแนนของนักเรียนชั้นม สอง อ่าคะแนนเนี่ยเป็นตามนี้เลยนะ โอ้โห มีคะแนนเนี่ยอยู่เยอะแยะเต็มไปหมดเลย ไล่ตั้งแต่ เจ็ด แปด หก สี่ ไปเรื่อยๆจนถึงตัวสุดท้ายก็คือ หก ห้า ตรงนี้ข้อมูลเนี่ยมันยังไม่ได้ถูกเรียง สิ่งหนึ่งสิ่งแรกที่ครูอยากให้นักเรียนดูเลยก็คือ นักเรียนต้องหาว่าคะแนนต่ำสุดคือเท่าไหร่ คะแนนสูงสุดคือเท่าไหร่ นักเรียนคะแนนต่ำสุดเนี่ยที่ครูเห็นณตอนนี้เลยนะ มันก็คือสามใช่ไหมคะแนนสูงสุดคืออะไรนักเรียนลองดูสิ คะแนนสูงสุดน่าจะเป็น สิบ นี่นะ สิบ แสดงว่าการสร้างตารางแจกแจงความถี่ของนักเรียนเนี่ยจะต้องครอบคลุมข้อมูลทั้งหมด เดี๋ยวเรามาเริ่มต้นสร้างตารางแจกแจงความถี่กัน การสร้างตารางแจกแจงความถี่เนี่ยเราจะแบ่งช่องออกเป็น สาม ช่องอ่าถ้าพูดถึงตารางแจกแจงความถี่ให้นักเรียนเนี่ยรู้ไว้เลยว่ามีช่องที่สำคัญ สาม ช่อง ช่องแรกก็คือช่องของคะแนน ช่องที่สองก็คือช่องของรอยขีด ช่องที่สามคือช่องของความถี่ เดี๋ยวครูจะย้อนกลับมาอธิบายช่องของรอยขีดกับความถี่ทีหลัง ตอนนี้ครูขอเจาะในเรื่องของคะแนนก่อน คะแนนก็คือข้อมูลที่นักเรียนเนี่ยเห็นอยู่ตรงนี้นั่นเอง คะแนนต่ำสุดคือเท่าไหร่นะ สาม คะแนนสูงสุดคือ สี่ ฉะนั้นเนี่ยครูจะเริ่มต้นเขียนจาก สาม คะแนนตรงนี้เลยนะ อ่ะ ครูเริ่มต้นเขียนที่ สาม คะแนน แล้วก็เขียน สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ จนถึง สิบ คะแนน ก็คือคะแนนที่มีค่ามากที่สุด เวลาเขียน อ่า เวลาเขียนคะแนนเนี่ยให้นักเรียนเขียนครอบคลุมทั้งหมด อย่าให้มีข้อมูลตัวไหนเนี่ยที่มันขาดหายไป อ่า พอเขียนคะแนนเสร็จปุ๊บ ขั้นตอนที่สอง ครูจะสอนนักเรียนในการสร้างรอยขีด อ่า นักเรียนเคยไปดูเขานับคะแนนเสียงในการเลือกตั้งไหม ลักษณะเนี่ยคล้ายกันเลย อ่า เราจะมาดูทีละตัวทีละตัว แล้วเราก็จะขีดทีละตัวทีละตัว โอเคนะ มาเริ่มต้นที่ตัวแรกก่อนเลย ตัวแรกเนี่ยให้นักเรียนดูข้อมูลตัวแรกตัวนี้นะ เลขเจ็ดใช่ไหมอ่า เลขเจ็ดนักเรียนขีดไปหนึ่งขีด นี่ตรงนี้เลย นี่ ทำตามครูแบบนี้นะ ถัดมาคือเลขแปด อ่ะ ขีดที่เลขแปด เลขหก ขีดที่หก อ่า ครูนับยาวเลยนะ อ่า เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลา สี่ แปด เก้า ห้า อ่า สี่ แปด เก้า ห้า นะ สี่ แปด เก้า ห้า ที่สำคัญนักเรียนต้องดูว่านักเรียนนับถึงไหนแล้ว อย่าไปนับข้อมูลซ้ำหรืออย่านับข้าม นับถึงห้าใช่ไหม สาม สิบ หก ห้า สาม สิบ หก ค่อยๆทำนะครับ ค่อยๆทำ ถัดมา สาม หก ห้า แปด เจ็ด สาม หก ห้า แปด เจ็ด สาม หก ห้า แปด เจ็ด ห้า เจ็ด สี่ เก้า แปด ห้า เจ็ด สี่ เก้า แปด อ่า ครบอีกแถวหนึ่งนะ แถวสุดท้าย ห้า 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 แปด เก้า สี่ ห้า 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 แปด เก้า สี่ นักเรียนสังเกตอย่างหนึ่งไหมเวลาครูนับครบห้าเนี่ยครูจะขีดค่าหนึ่งครั้ง อ่า เหมือนกับการนับคะแนนเสียงเลือกตั้งเลย ถึงไหนแล้วนะ อย่าลืมนะ แปด เก้า สี่ มาก็ต้องเป็น สิบ เก้า หก ห้า สิบ เก้า หก ห้า อ่า โอเค เรียบร้อย ครบถ้วนสมบูรณ์นะครับ ครบถ้วนสมบูรณ์แล้ว ครูขออธิบายรอยขีดเพิ่มนิดนึง อ่า ตรงนี้เนี่ย สิ่งที่ครูจะอธิบายก็คือว่า เวลานักเรียนทำเนี่ย เวลานักเรียนนับครบ ห้า ขีดแล้วเนี่ย ให้นักเรียนรวมเป็นมัดเดียวกัน เช่น ตัวนี้นะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ใช่ไหม นักเรียนขีดค่าไปหนึ่งครั้ง อ่า ทำไมต้องขีดค่าล่ะ เพราะว่าเราจะได้ย้อนกลับมานับคะแนนได้ง่ายยิ่งขึ้น เพราะเวลาเราขีดค่าเนี่ย เราจะรู้เลยว่า หนึ่ง มัดเนี่ย มันมีความถี่คะแนนเนี่ยอยู่ ห้า ใช่ไหม อ่า โอเค ทำตามนี้เลย เช่นอย่างเงี้ย เนี่ย ตัวเนี้ย เรารู้ทันทีเลยว่ามันคือ เจ็ด ใช่ไหม เพราะเราเห็นแล้ว ห้า บวกกับ สอง มันก็เป็น เจ็ด มันจะช่วยให้เราย้อนกลับมานับคะแนนรวมได้ง่ายยิ่งขึ้น โอเค ครูขีดครบแล้วนะครับ รอยขีด หลายคนสงสัยว่าครูครับเนี่ย ที่ครูทำแรงเงาตรงเนี้ยมันเหลือขีดหนึ่ง จริงๆอ่ะ มันไม่ได้เหลือนะ อ่า แต่ว่าครูขีดแล้วมันไม่ค่อยตรงกับรอยเดิมเท่านั้นแหละนักเรียน อ่ะ มาดูทำกันต่อเลยนะ ถัดมาเนี่ยความถี่ ความถี่เนี่ยให้นักเรียนดูจากรอยขีด เช่น อันเนี้ยมีสองรอยขีดใช่ไหม ความถี่ก็เลยเป็น สอง ถัดมามี สาม ถัดมา เจ็ด แล้วก็ สี่ สาม อ่า ห้า แล้วก็ สี่ แล้วก็ สอง โอเค ได้เป็นแบบนี้ ถ้านักเรียนไม่ชัวร์นะ เอ๊ะ เรานับครบจริงๆนะ ให้นักเรียนเอาความถี่เนี่ยมารวมกัน อ่า รวมกันทั้งหมดเลยนะ แล้วก็ไปดูว่ามันเท่ากับจำนวนข้อมูลตรงนี้หรือเปล่า เดี๋ยวครูขอรวมให้ดูนิดนึง อ่ะ นักเรียนค่อยๆรวมตามครูเลยนะ ตรงนี้เนี่ยรวมกันเป็น ห้า ใช่ไหม อ่า ห้าบวกเจ็ดเป็น สิบสอง ใช่ป่ะ สิบสอง บวก สี่ เป็น สิบหก สิบหก บวกอะไร สิบหก บวก สาม เป็น สิบเก้า สิบเก้า บวก ห้า เป็น ยี่สิบ อะไร ยี่สิบสี่ ยี่สิบสี่ บวกกับ สี่ เป็น ยี่สิบแปด ยี่สิบแปด บวก สอง เป็น สามสิบ อ่า นับได้ สามสิบ จะนับยังไงก็ได้ ขอแค่ให้ได้ สามสิบ เออ นะ แล้วเราลองมาเทสดูว่า ไอ้เจ้าตัวพวกนี้มันจะต้องมี สามสิบ ตัว อ่ะ ครูนับเรียงตัวเลยนะ นับแบบเร็วๆนะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า สามสิบ อ่า มีครบ สามสิบ ตัวจริงๆด้วย แสดงว่าความถี่ที่เราหามาเนี่ย มันอาจจะถูกนะ แต่มันก็ไม่ได้ถูก ร้อยเปอร์เซ็นต์ บางครั้งเราอาจจะขีดเกินขีดขาดไป แต่ว่าอย่างน้อยมันก็อุ่นใจได้ระดับหนึ่งว่า เอ๊ะ มัน มันคงจะถูกแล้วนะ โอเค ถัดมาเนี่ยเราจะมาสร้างฮิสโตแกรมกัน มาดูวิธีการสร้างฮิสโตแกรมเลย วิธีการสร้างฮิสโตแกรมเนี่ย นักเรียนสร้างแกน x แกน y ขึ้นมาตามนี้เลยนะ นี่คือแกน y อันนี้คือแกน x นะ โอเค แกน y ก็คือแกนตั้งแบบนี้ แกน x ก็คือแกนนอนแบบนี้ เวลานักเรียน อ่า เวลานักเรียนเขียนข้อมูลเนี่ย นักเรียนต้องเขียนให้มันครอบคลุม เรามาดูตรงไหนกันก่อนดี ครูเริ่มต้นดูจากแกน y ก่อนเลย แกน y เนี่ยมันจะเป็นในส่วนของความถี่ ความถี่ให้นักเรียนดูช่องนี้เลย ตรงนี้คือความถี่ใช่ไหม ความถี่มี สอง สาม เจ็ด สี่ สาม ห้า สี่ สอง ความถี่ตรงเนี้ย ความถี่น้อยที่สุดคืออะไร คือ คือ สอง ใช่ไหม มากที่สุดก็คือ เจ็ด แสดงว่าเราต้องเขียนให้มันครอบคลุม เวลาเขียนเนี่ย พยายามเขียนเรียงทีละตัว เรียงทีละตัวให้มันครบ มันเริ่มต้นที่ สอง ก็จริง แต่ครูขอเขียน หนึ่ง ไปด้วย เพื่อให้มันเกิดความอะไรอะ สวยงามและครบถ้วนสมบูรณ์ใช่ไหม ครูก็เลยเขียน หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด มาสิ้นสุดที่ เจ็ด เพราะความถี่สูงสุดมันก็คือเลข เจ็ด นั่นเอง เราก็เขียนความถี่มาสิ้นสุดที่ เจ็ด อ่า เสร็จเรียบร้อยนะ ความถี่ โอเค มาดูในส่วนของแกนนอนหรือแกน x กันบ้าง แกนนอนหรือแกน x เนี่ยจะเป็นในส่วนของตัวแปรหรือคะแนนใช่ไหม นี่คะแนนสอบตรงนี้ เนี่ยคะแนนตรงนี้นั่นเอง อ่า ดูให้ถูกช่อง คะแนนเนี่ยมันไล่เรียงตั้งแต่กี่คะแนนบ้างนักเรียน มี สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ อ่า แต่ละช่องเนี่ยมันเว้นระยะห่างเท่ากันถูกป่ะ คือ หนึ่ง แล้วก็มา สี่ ใช่ป่ะ มันไม่ได้กระโดดข้ามไปไหนใช่ไหม สี่ แล้วก็ ห้า แล้วก็ หก แล้วก็ เจ็ด เพิ่มขึ้นทีละ หนึ่ง ถูกป่ะ แปด เก้า สิบ อ่ะ นักเรียนสามารถเอาคะแนนตรงนี้มาเขียนได้เลย ครูเริ่มต้นที่ สาม นักเรียนดูตามครูเลยนะ สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ โอเคป่ะ อ่ ได้เป็นแบบนี้นะ และนักเรียนก็ต้องสร้างอะไร สร้างแท่งฮิสโตแกรมขึ้นมาทีละแท่งทีละแท่งจนกระทั่งครบ เดี๋ยวครูมาสร้างแท่งฮิสโตแกรมกันเลย นักเรียนดูตามครูตรงนี้นะ ดูทีละส่วนนะ คะแนนสามคะแนนมีความถี่เป็นอะไร ความถี่เป็นสอง แสดงว่าไอ้สามคะแนนตรงนี้มันจะต้องมีความสูงนะ มันต้องมีความสูงนะ เป็นสองหน่วยใช่ไหม ก็คือขีดสองอยู่ตรงนี้ ครูก็เขียนแบบนี้เลยนะ ฟึบ ฟึบ นี่ นักเรียนให้คะแนนเนี่ยมันอยู่ตรงกลางแท่งเลยแบบนี้ มาดูถัดมาคะแนนสี่คะแนนมีความถี่เป็นสามก็ลากขึ้นมาให้ถึงสามแบบนี้เลย อ่า ไม่ยากใช่ป่ะ ข้อควรระวังอย่างหนึ่งก็คือว่าพยายามให้แท่งเนี่ยมันอยู่ติดกัน อย่าให้มันห่างกันเหมือนคนฟันหลอ โอเคป่ะ หรือคนฟันห่าง อย่าทำแบบนั้น ทำให้แท่งมันเรียงให้มันสวยๆเป็นแท่งเดียวกัน ถัดมาคะแนนห้าคะแนนมีความถี่เป็นเจ็ด อ่า สูงสุดเลยนะเนี่ยความถี่เป็นเจ็ด แบบนี้ อ่า ได้แล้วนะ ตัวถัดมาหกคะแนนมีความถี่เป็นสี่ อ่า ครูลากตรงนี้ต่อเลยนะ สี่ เจ็ดคะแนนเราได้เท่าไหร่นักเรียน เจ็ดคะแนนความถี่เป็นสาม แปดคะแนนความถี่เป็นห้า โอเค เก้าคะแนนความถี่เป็นสี่ สิบคะแนนความถี่เป็นสอง นี่ แค่นี้นักเรียนก็สามารถที่จะสร้างฮิสโตแกรมขึ้นมาได้อย่างสวยงามมากแล้ว นี่เห็นป่ะ นี่แหละคือความสำเร็จของเรา อ่า เราสามารถสร้างฮิสโตแกรมได้แล้วนะครับ ใครที่ยังทำไม่คล่องนะ ย้อนกลับไปดูอีกครั้งหนึ่งนะ แล้วก็พยายามทำซ้ำๆซ้ำๆ นักเรียนพยายามจำทีละ step ทีละ step ให้มันได้ และครูก็จะเชื่อว่าฮิสโตแกรมเนี่ยจริงๆแล้วมันไม่ได้ยากเกินความสามารถของเราเลย อ่า ใช่ป่ะ อ่ะ เดี๋ยวครูสรุปฮิสโตแกรมตรงนี้อีกครั้งหนึ่ง ฮิสโตแกรมอันเนี้ยถูกสร้างจากจุดกึ่งกลางชั้น จริงๆอ่ะจะเรียกว่าจุดกึ่งกลางชั้นอย่างเต็มปากเนี่ยมันก็ไม่ได้เพราะว่าข้อมูลเนี่ยมันไม่ได้ถูกแบ่งออกเป็นชั้นๆใช่ป่ะ แต่ข้อมูลมันถูกแบ่งออกเป็นตัวๆเลย แต่รูปแบบของฮิสโตแกรมเนี่ยมันมาในรูปแบบของจุดกึ่งกลางชั้น เป็นยังไงจุดกึ่งกลางชั้นก็คือตรงเนี้ยนักเรียนเนี่ยค่าของคะแนนเนี่ยมันอยู่ตรงกลางเป๊ะเลยนะ มันอยู่ตรงกลางของแท่งฮิสโตแกรมพอดีเห็นไหมนี่ครูเอามาเขียนไว้ตรงกลาง อันนี้ครูเอามาเขียนไว้ตรงกลาง อันนี้ครูเอามาเขียนไว้ตรงกลาง นี่เป็นแบบนี้นะ มันอยู่ตรงกลางพอดีเป๊ะเลย อ่า ถ้านักเรียนเจอฮิสโตแกรมแบบนี้นักเรียนจะต้องบอกได้ทันทีว่าฮิสโตแกรมเนี้ยมันเป็นการเขียนมาจากจุดกึ่งกลางชั้น โอเคปะ อ่า โอเคนะ นักเรียน รายละเอียดข้อถัดมาที่ครูจะอธิบายเรื่องฮิสโตแกรมก็คือว่านักเรียนจะเห็นไหมความสูงของฮิสโตแกรมแต่ละแท่งเนี่ยมันแตกต่างกันอ่าความสูงมันแตกต่างกันนะ เพราะว่าอะไร เพราะว่าถ้าข้อมูลที่มีความถี่น้อย ความสูงมันก็จะน้อย ตรงนี้เห็นไหม เนี่ย ข้อมูลที่มีความถี่เยอะๆอ่ามีปริมาณข้อมูลซ้ำกันเยอะๆ ข้อมูลนั้นมันก็จะทำให้ฮิสโตแกรมเนี่ยมีความสูงเพิ่มมากยิ่งขึ้น นี่อย่างตรงนี้เลย อ่าอันนี้ก็คือทั้งหมดในการสร้างฮิสโตแกรม ถ้านักเรียนยังไม่เข้าใจ อยากให้นักเรียนย้อนกลับไปดูซ้ำ เพราะว่าถ้านักเรียนดูซ้ำแค่ครั้งหรือสองครั้งเนี่ย ครูเชื่อได้เลยว่านักเรียนจะสร้างฮิสโตแกรมได้ด้วยตัวเองอย่างแน่นอน สำหรับคลิปนี้แค่นี้นะครับ สวัสดีครับ